เวลาที่เราจะล้างคาบูนะครับ เราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนคือยางโอริงนะครับ ยางโอริงมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ใน 1 ชุดมี 3 ตัว มันก็จะมีตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอีก 2 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำมันนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเรายังใช้ตัวเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะรั่วนะครับ เพราะว่ายางที่ใช้งานมานานเนี่ยมันจะแตกเป็นลายงานแบบนี้ แตกลายงา ถึงแม้ว่าเราจะอัดกาว มันก็จะไม่อยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันแตกลายงาแบบนี้ จะต้องได้ทำการเปลี่ยนยางโอริงใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะล้างคาบูเราต้องเตรียมนะครับยางโอริงไว้ด้วยนะครับ